เอาเดี๋ยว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  กูก็เพิ่งโชคดีใช่ไหม ภาพชัดเจนมาก ลุง ลุงโอ้โห Mori เดี๋ยว เอาละเด้อกูเอาละเด้อ สวัสดีน้องมุกครับผม โอ้โหแล้วได้ map ที่แบบว่า หลบยากเหลือเกิน มา เดิน อ้าวสวัสดีอุ้ยคุณแม่ซะด้วย สวัสดีทุกคนอย่าขอเปิดโอ้โห เบ็ดแม่นอยู่นี่ปะเนี่ยไม่น่าอยู่ปะไม่มีฮะ มาว่ะมาว่ะมาว่ะไอ้เหี้ยมาว่ะ เหี้ยทางนู้นนะ มี Whisper ฮะน่าจะมี Whisper แน่นอนฮะชัวร์ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมี is there คอยดูแล้วก็ is there มาฮะมาตรงมาแดแถวนี้ไปแล้วกู ไปไกลสุดนะ gen ฝั่งนี้น่าจะมีอันหนึ่งซ้ายมือ หา generator ด่วน เธออยู่ไหนนั่นไงกูเจอแล้ว โอ้กระตุกด้วย มาสิมาสิ ใครจะเจอคนแรกก็โทษ นั่นนั่นอย่านอนนะเพื่อนอย่านอนนะเพื่อนนะอย่านะ อะไรแค่นั้นแหละวันนี้เสียอะไร เอาแล้วถือว่าถือได้ปะเอาอุ้มว่า ถ้า Mori เร็วอาจจะแบบ เอาทิ่มหลังครับผมวิ่งต่อวิ่งต่อ ไม่เขียวก็เหลืองหรือมันแดงอาจจะแกล้งเรา อ่านนอน สีอะไรสรุปใช้ได้ไหม ไม่ใช้ว่ะอุ้มว่ะ แค่ต้องรีบ เห็นนะ เอาแทงเหรอไปแทงให้เพื่อนเหรอ มีไม่มีร่างแก๊ปเหรอ เฮ้ย เอา basement นั่นเองชิบหายแล้วไง เดี๋ยวเราต้องมี family เกิดขึ้นเดี๋ยวไปช่วย มาเรา my friend อย่ากลัวอย่ากลัว มีลุงเคยรวยอยู่ทั้งคนนะ มานะ มาละ ไป ขึ้นมาดิ เออเอาดิมาแทงให้แล้วเนี่ยเอาแล้วไม่ตามหลังกูมาเลย เอากระโดดในตู้ โดนจับอีกนอนแน่นอน เอาเจ็บทั้งคู่ <laughs> เอาฟลิงแบบมืดเหรอ เหรอ ไม่รู้ฮะตัวอะไรฮะว่าไม่รู้เอาอะไรมามี Nurse Calling ฮะ Nurse Calling Nurse Calling ลบลบลบโอ้โห Nurse Calling ฮะมี Nurse Calling แน่นอน ปั๊ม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 วิ่งแล้วจะวิ่งกลับไปละ มาเพื่อน วิ่งนะวิ่งเลยนะโกยตามหลังมาโดนเดี๋ยวนี้อย่าอยู่เฉยมันไล่คนหนึ่งอยู่ด่วนๆออกมา สุดแมปสุดแมปอย่างเดียวต้องออกมาสุดแมปอย่างเดียว เอาชิบหาย เดี๋ยวไว้คนหนึ่งไหนวะ ไปดิ ไปดิมา ความแฟมจึงเกิดขึ้นอ่ะบอกเลย กูล่ะกูล่ะ มาดิมาดิ โอ้โหโอ้โหเล่นกับลุงเล่นเป็นคนแล้วคุณแม่บอกเลย จะสร้างรอยไว้ก่อนแล้วก็หลอก <laughs> ไปเฮ้ยคุณแม่เล่นกับผมเหรอ อีกคนแล้วโธ่ ลุงไครวยนะเฟ้ย เอ้คนนี้ผมเคยเล่นด้วยแฮะเอ้ Control C เนี่ย ถ้ามีไฟฉายจะไปช่วยอยู่ เบสเมนแน่นอนนะ มาดิ มาดิ ปั่นครับผมมาไหม วิ่งกลับมาปะกลับมาละ สร้างรอยไปละ ให้มันลงไปให้มันลงไปให้มันเสียเวลา ไป ไปเช็คเลยไม่มีหรอก เพื่อนโดน ไป3 ครั้งเยี่ยมขึ้นมา เร็วๆ เออเอาดิเอาดิมาดิ เอาลุงป่ะ เอาดิตามใครไม่รู้ไม่ใช่ลุงแล้วกัน เต็มที่นะ my friend เดี๋ยวจัดการเราเองแล้วกัน เดี๋ยววิ่งจนมาเจอกันเหรอไม่เข้าใจ เอาชิบหาย เห็นลุงแทนซะล่ะ <laughs> กูว่าแล้วไง เฮ้ยหนึ่งครั้งระวังเอ้ยกับโดนแม่งเอ้ย what the fuck มันวิ่งมาเจอกันได้กันวะ บิงมาบิงมาต้องบิงแล้ว เฮ้บิงแล้วหลบกำแพงได้ฮะ นั่นแหละกำแพงบังอะโจอะโจ เฮ้ฮัชชา ปอมปอมบะดาดัมปอมปอม ลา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  ว้าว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  ตามผมมาเล่นทั้งวันนะบอกเลย ลงทางได้นะ <laughs> เถอะคุณแม่ เล่นกับผิดคนแล้ว you know เพื่อนอยู่นี่ปะ ชิบหาย เฮ้ย โอ้ยโอ้โหรู้ได้ไงวะ เกือบแล้วกู มาทั้งวันอะวันเนี้ย เอาดิทั้งวันอะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหโคตรแม่นแม่นแรงแรงจ้า พุ่งกับตัวนี้ด้วยโอ้โหไปแล้วกู เอ้าเดี๋ยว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  กูคือผู้โชคดีใช่ไหม ภาพชัดเจนมาก ลุง เออ หวยออกที่กูสินะ สีอะไร เอากันแล้วเหรอ รอดกันทุกคนเลยเหรอ สีเขียวด้วยโอ้โห คนเดียวผู้โชคดีคือลุงไครวย รอดทุกคน